สนับสนุนโดย True ดี แทค ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะครับ Insight เจาะข่าวค่ำครับ คืนนี้อยู่กับโบอสสิโรจน์นะฮะ ฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยนะฮะ สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นด้านล่างนี้ครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และติดตามเราสดๆ ผ่านทาง True Visions Now ในแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ดาวน์โหลดกันไว้นะครับ และทุกแพลตฟอร์มตรงนี้ครับ Line Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter นะมีให้ติดตามเหมือนเดิมเลยนะครับ มาดูที่ประเด็นแรกกันเลยนะสำหรับคู่ของคุณแก้วจริญญาและโทนี่รากแก่นนะก็เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยเรื่องการสร้างบ้านเนี่ยหูผ่านความรู้สึกมามากมายทั้งดีใจเสียใจเสียน้ำตารวมถึงความเครียด แต่ล่าสุดกับบ้านของคู่ก็เรียกว่าสำเร็จลุล่วง พร้อมที่จะบอกว่าจะมีการทำ home tour ให้แฟนๆได้ดูด้วยครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะและแรงทรัพย์มานานอยู่หลายปีนะสำหรับนักร้องสาวแก้วจริญญากับสามีหนุ่มโทนี่รากแก่นครับ ในการสร้างบ้านหลังใหม่ที่ถูกออกแบบมาจากความตั้งใจ และถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่เนรมิตขึ้นมาเอง ล่าสุดแก้วจริญญานะฮะก็ได้อัปเดตภาพบ้านหลังที่สร้างเสร็จให้แบบเห็นเต็มๆเลยนะฮะทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวครับโดยแก้วจริญญาเนี่ยยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกว่าสามสิบเอ็ด ของขวัญวันเกิดปีนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วล้มลุกคลุกคลานมากกว่าจะเสร็จเสียน้ำตาเครียดและล้มเลิกกลางทางไปหลายรอบอยู่แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะสู้สุดๆพวกเราเนี่ยเก่งมากงี้แล้วก็แอดไปที่โทนี่รากแก่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำ home tour เร็วๆนี้นะ อ่ะแฟนๆก็รอติดตามแล้วกันนะ น่าจะมี home tour คลิปออกมาให้เราได้ดูกันนะครับอ่ะขอได้ว่าแสดงความยินดีด้วยนะที่เสร็จสักทีเนาะเอามาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับคุณหวาย กามิกาเซ่กันบ้างครับ ล่าสุดเธอเนี่ยไปออกงาน แต่เกิดอาการ heart attack เนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนครับ ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างก็เป็นห่วงกันยกใหญ่ครับสำหรับนักร้องสาวหวาย กามิกาเซ่เนี่ยเมื่อเจ้าตัวต้องรีบเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด่วน เนื่องจากมีอาการ heart attack ระหว่างถ่ายงานล่าสุดครับหวายก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram นี่ภาพนี้นะฮะบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นห่วงกันนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหวายได้มีอาการเหมือนเป็น heart attack ระหว่างทานถ่ายงานเลยได้รีบเข้าไปตรวจหัวใจกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสรุปพบว่ามีการเต้นผิดปกติจริงต้องรักษาให้หายขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เป็นห่วงกันขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างกันรักทุกคนค่ะ คนเรานี่ดูภายนอกไม่รู้จริงๆนะว่าภายในจริงๆแล้วตอนนี้มีความผิดปกติอย่างไรยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพและไปตรวจสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับมาที่อีกหนึ่งคนครับที่โหภายนอกนี่หุ่นล่ำบึกเลยนะคุณอาร์ต พศุตม์นะฮะกับการเปิดคุณชายหมูกรอบตอนนี้บอกเลยฮะว่าดังที่สุดในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นคนไปรีวิวต่างๆเยอะแยะมากมายและแถมอร่อยด้วยครับ นี่เลยสุดหล่อนะผันตัวเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบขายน้ำพริกครับเรียกว่าทำแบบเต็มตัวแล้วตอนนี้เนี่ยนักแสดงหนุ่มอย่างอาร์ต พศุตม์ครับต้องบอกเลยว่าอาชีพการเป็นพ่อค้าทำอาร์ตเนี่ยปลดหนี้นะถึงสิบล้านบาทเลยครับและล่าสุดอาร์ตก็ได้ออกมาโพสต์คลิปของตัวเองที่ทำทุกหน้าที่ด้วยตัวเองรวมไปถึงการเปลี่ยนก๊อกน้ำก็ทำนะฮะแล้วก็มีแคปชั่นครับบอกว่าไม่เคยเสียใจที่เกิดมาไม่ได้มีพร้อมเหมือนคนอื่นไม่เคยเสียใจที่เกิดมาต้องสู้มากกว่าคนอื่นไม่เคยเสียใจที่เกิดมาต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นเพราะทุกอย่างคือครูและบทเรียนในชีวิตและภูมิใจมากที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ยินดีกับคุณอาร์ต พศุตม์ด้วยนะครับที่เรียกว่าปลดหนี้ได้สิบล้านบาทรวมถึงร้านของเขาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนเนี่ยไปต่อแถวกันเยอะสุดๆเลยนะน่ากินมากๆนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับมายูกันบ้างนะลูกของแม่เมย์และพ่อหนุ่มกรรชัยนะเห็นว่าล่าสุดบอกว่าได้รางวัลใหญ่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโรงเรียนเลยจะเป็นรางวัลอะไรไปดูกันครับ นี่โตเป็นสาวแล้วนะเนี่ยนะฮะเป็นความภาคภูมิใจของพ่อหนุ่มกรรชัยและแม่เมย์ปฏิดาสุดๆเลยครับเมื่อล่าสุดครับน้องมายูลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนได้คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของโรงเรียนมาครองได้สำเร็จครับโดยแม่เมย์ได้โพสต์นะฮะเป็นภาพและก็พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยครับบอกว่าดีใจกับมายูด้วยนะคะได้รับ Art and Design Award สำหรับชั้น Year ทรี รางวัลใหญ่ของโรงเรียนเลยทีเดียวคนในครอบครัวทุกคนเนี่ยภูมิใจมากค่ะ Speech Day สองพันยี่สิบสาม อุ้ยโตมากอ่ะไม่ได้ติดตามมาอยู่คือดูล่าสุดคือในรายการดาวินชีใช่ป่ะแล้วก็แบบยังเห็นตัวเล็กๆอยู่แต่ตอนนี้คือโตเป็นสาวและขอบอกเลยว่าหน้าเหมือนแม่เมย์มากๆเลยนะสวยนะครับเอามาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับพัคซอจุนนะพระเอกเกาหลีคนดังครับที่เขาบอกว่ามีข่าวเหมือนแอบซุ่มคบกับซูสนะที่เป็นศิลปินแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวซึ่งแฟนๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไปถล่มเธอเลยแหละครับ นี่ครับก็ยังคงเป็นที่จับตาต่อเนื่องนะนับแต่สังกัดของพัคซอจุนพระเอกเกาหลีคนดังมีแถลงเชิงไม่ตอบรับหรือปฏิเสธข่าวเดทของเขาคนนี้กับ xooos นะครับหรือว่าฮงซุยองดาราศิลปินและยูทูบเบอร์สาวรุ่นน้องหลังมีข่าวของทั้งคู่เนี่ยออกมาเมื่อต้นสัปดาห์ขณะเดียวกันครับหลังมีข่าวเพียงวันเดียวพัคซอจุนครับก็ได้ตอบสื่อเมื่อถูกถามเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังใหม่ในเชิงไม่ยอมรับหรือปฏิเสธเช่นเดียวกันสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าหลังมีข่าวออกมาครับจำนวนผู้ติดตามของxooosนะฮะบนโซเชียลก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดย ไอ จี ของเธอนี่ตอนนี้เป็นนี่แล้ว เจ็ดแสน กว่านะเพิ่มจาก หกแสน กว่านะครับเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ในขณะเดียวกันครับกระแสยี่นะฮะหรือว่าต่อต้านเธอก็มีตามมาไม่น้อยครับหลายคนคอมเมนต์ว่าเธอเนี่ยไม่เหมาะสมกับพัคซอจุนและอีกหลายคนมองว่าเธออาศัยพัคซอจุนเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับตัวเอง ในขณะที่พัคซอจุนเองนะฮะนอกจากจะถูกวิจารณ์เรื่องเลือกแฟนได้ผิดคาดจากที่หลายคนคิดไปมากแล้วจากบทสัมภาษณ์ที่เขาตอบในสื่อนะฮะประเด็นเดทล่าสุดที่บอกว่าไม่สะดวกพูดเรื่องส่วนตัวและอยากให้สื่อโฟกัสกับผลงานหนังที่เปิดตัวกันมากกว่าก็ทำเอาหลายคนมองว่าเป็นการตอกกลับที่แรงไม่น้อยเลยครับหลายคนจึงรอติดตามว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อความนิยมและผลงานในวงการของทั้งสองคนมากน้อยแค่ไหนครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page Trueinside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ